สวัสดีครับ นี่คือรายการใครเบอร์หนึ่ง Who is number one เกมการแข่งขันสุดป่วนนะครับ ที่จะชวนดารามาพิชิตแจ็คพอตกลับบ้านไป และวันนี้นะครับอาจจะมาแปลกตาซะหน่อยครับ ด้วยสถานการณ์ที่เราต้องระวังตัวอยู่ณตอนนี้นะครับ เราก็ทำตามมาตรการที่รัฐบาลแนะนำครับ ผมเลยต้องมายืนเพียงแค่คนเดียว แต่แน่นอนครับความสนุกของเรายังมีมาให้เหมือนเดิม จริง ๆ แล้วนะครับ รายการของเราเนี่ยมีเกมให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยเหล่าดาราก็สนุกกันไปแล้ว แต่ผมนี่สิครับในฐานะพิธีกรเนี่ยยังไม่เคยได้ลองเล่นเลยสักเกม น้อยเกมมากที่ผมได้เล่น ดังนั้นวันนี้ผมจะมาทดลองให้พวกคุณดูว่าจริง ๆ แล้ว แต่ละเกมมันเล่นยากเล่นง่ายขนาดไหนนะครับ เกมแรกเลยครับ ไม่ลองไม่ได้กับเกมนี้ เก็บโต๊ะหน่อยน้อง กติกาเกมนี้นะครับง่ายแสนง่ายครับ เพียงแค่ยกถาดจากฝั่งหนึ่งนะครับ ข้ามสิ่งกีดขวางไปไว้อีกฝั่งก็แค่นั้นเอง ผมอยากจะรู้เลยจริง ๆ ครับว่ามันยากสักขนาดนั้นเลยเหรออ่ะอุปกรณ์มาเดี๋ยวผมจะเล่นเกมเก็บโต๊ะหน่อยน้องให้ทุกคนได้ดู วันนี้ผมเรียกมาเลย 50 ถาดเท่ากับนิว ต้องยกจากฝั่งนี้ข้ามสิ่งกีดขวางไปวางตรงนู้นถึงจะสั้นหน่อย แต่เข้าใจกันได้เนอะ พื้นที่มีเท่านี้จริงๆ ผม เวลาที่เล่นในเกมเนี่ยนะครับ เราจะบอกเสมอว่าถ้าล้มบนโต๊ะเราไม่นับ แต่ออกมาแล้วเมื่อยกลอยเนี่ยห้ามโดนอวัยวะส่วนไหนของร่างกายเลยยกเว้นมือ แล้วก็ให้ข้ามไปวางฝั่งนู้น มันจะยากง่ายขนาดไหนไปลองกันครับ มา ยืนมองแต่ตรงเนี้ยมันไม่เท่าไหร่ แต่พอไปอยู่ใกล้ๆ โอ้โห สูงมากครับผม มา ถ่ายรูปก่อนไหม ก็ไม่เห็นยากขนาดนั้นเลยครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าผลงานที่ผ่านมาในรายการของเราเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลย เริ่มที่ 30 ถาดทีมแดงคุณจะส่งใครไปก่อน
พลอยค่ะ
ไปเลย
ไปครับพลอยครับคนแรกไป
พร้อมนะครับน้องพลอยพร้อมแล้ว เริ่ม
ไป หนักไหม
ดูยากอ่ะดูยาก
ห้ามโดนตัวนะ ถือไว้อย่างเดียวมือเท่านั้นที่สัมผัสได้
กินสุกี้บ่อยไหมกินสุกี้ ได้อยู่สบายสบาย
มาถึงด่านแรก
นิ่งจิตนิ่งยกขาไปจิตนิ่ง
ได้เปล่าเราอ่ะ
จีน่าอย่ากลัว
สวยงามค่อยๆไป
เก่งเก่ง
เฮ้ยดีดี
ใจเย็นใจเย็น
แล้ว
เชือกรองเท้าหลุดครับ
พี่บอย
ใจเย็นใจเย็นเดียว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 นิดเดียว
ลี
ลีลีนิดเดียวนิดเดียว
อย่าตกตรงนั้น ทีมแดงรับไปก่อนเลย1คะแนน พวกคุณจะส่งใครยก30 ถาดกลับไปวางทางนู้นครับ
หนูเลย
ถ้าพร้อมแล้วจีน่า เริ่ม มือสัมผัสได้อย่างเดียวนะครับ
เฮ้ยมันไม่ง่าย
เขาบ่นอะไรอ่ะ
ไม่เขาตื่นเต้นครับโอ้เอียงนะเนี่ยเอียงนะเนี่ย เอียงนะเอียงนะเอียงนะ
ตั้งตรงไว้ตั้งตรงไว้
เอียงนะเอียงนะเอียงนะ
ค่อยก้าวค่อยก้าว
เอียงนะเอียง
ได้
อีกขาหนึ่งช้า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 ไม่ได้แข่งเวลา
ได้
ได้อยู่ได้อยู่
กางเกงหลวมแบบจีน่า
ก้าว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 ถึงแล้ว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 
ก้าวข้ามไปโอเคอีกขาช้าช้าช้าโอเค
สบายแล้วสบายแล้ว
กลวยแล้วถึงกลวยแล้ว
ตอนวาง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  ตอนวาง สบายสบายสบาย
ทำสำเร็จนะครับทีมน้ำเงินรับไป1คะแนนตอนนี้ทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ที่ทีมละ1คะแนนอย่าลืมนะครับรอบนี้เป็น35ถาดถ้าทำสำเร็จได้2คะแนนให้กับทีมคุณนะ
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ใจเย็นนะใจเย็นคำลีต้องเงียบๆเพราะเขาต้องใช้สมาธิ
ลีถ้าล้มนี่ถอดเกงเลยนะ
ใจเย็นน้องน้อง
สบาย
หนูใจเย็นก่อนหนูลีค่อยๆลีค่อยๆลีค่อยๆครับ ค่อยๆไปลีค่อยๆไป
ถ้าล้มนี่ถอดเกงเลยนะ
เนี่ยจีน่า
เอ้ยอย่าขำอย่าขำแขนนิ่งๆไว้
ลีตั้งใจ
ค่อยๆไปค่อยๆไปถึงอีกด่านแล้ว
ลีก้าวเลยก้าวเลย
ยังไม่ถึงอีกนิดนึงเดินไปก่อนอีกนิดนึง
ลีใจเย็น
สรุปว่านะครับน้องลีทำไม่สำเร็จนะครับ
มันเป็นไงมันยากวะมันยากมาก
พร้อมแล้ว
สบาย
เริ่ม
ไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบาย
จอดน้องเบ้าน้องเบ้าเป็นคนที่ได้ น้องเบ้าเป็นคนที่ได้น้องเบ้า น้องเบ้าคนใต้ ใต้ไหม คนใต้คนใต้ น้องเบ้าน้องเบ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้าช้า
น้องเบ้าครับเฮ้ยนี่มีนักบาสนักบาสเอ็นด้วยเอ็นตัวนักบาส
ช้าช้า
ยอด
โจ๊
ระวังระวังระวัง
หยุดหายใจ
เบ้าพี่เบ้าน้องเบ้า
หายใจหยุดหายใจก่อน
พี่เบ้าน้องเบ้าช่วยมาพี่เบ้า
ค่อยถึงแล้ว
พี่เบ้ามือสั้นแล้ว
ข้ามแล้วข้ามแล้วหยุด
มือสั้นแล้วน้องเบ้า
แม่ พี่ผิดเองยอดพี่ผิดเอง
โดนเสื้อแล้วไหม
ผีบ้าผีบ้า
ผีบ้าผีบ้า
ผีบ้า
ผีบ้า
จอดก่อน
น้องเศร้าช่วยไหมน้องเศร้า
สุดท้ายสุดท้ายจอดไปมาก
น้องเศร้าช่วยไหม
จอดใจเย็นหยุดก่อนก่อน
ท้ายจอดได้จอดสบายสบายตอนนิ่งตอนนิ่งตอนวางเนี่ยตอนวางไม่ยากตอนวางตอนวาง
จอดทำตก
อย่าโดนที่อื่นนะอย่าโดนหน้านะ
หยุดหยุด
นิดนึงขึ้นขึ้นขึ้นโอเคค่อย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 ช้าช้าช้าจอดช้า
สำเร็จ สีน้ำเงินทำได้นะครับรับเพิ่มมาอีก2คะแนนรวมกับของเดิมเป็น3คะแนน เรามาเริ่มที่เกมที่1ของเราเลยครับ
ครับ
เก็บโต๊ะหน่อยน้อง
โอเค คุณเป็นยังไงเป็นยังไง
รอบนี้อย่างต่ำต้อง35คุณจะเล่นกันเท่าไหร่
5ไอ้40
เอา40กว่าถ้าแพ้ก็อายผู้หญิงแล้วเมื่อกี้
ได้แล้วเนี่ยแจ่มแล้ว
ตบให้มันเข้าล็อก
แจ่มแล้ว
แจมแล้ว
พร้อมไหม
ใช่เหรอตรงกลางอ่ะ
คุยกับเขาไว้เยอะนะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เฮ้ยข้างบนเอียงครับพี่
มันบอกกลัวแพ้น้องไม่อยากเมื่อกี้
ตาทั้งนั้นแบบมัน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
พี่ตกแล้วไปร้องเพลงไข่มาริวน่า
สมิธทำได้นะ สมิธทำได้นะเมื่อกี้
ต้องมองข้างบนข้างล่าง
ก้าวขวาเลย
ก้าวขวาขวาก้าวมา
ก้าว
ขวา
ย่อรอย่อรอ
มอง
ค่อยมา
ยอดด้วยมองยอดด้วยมองยอดด้วย
ใจเย็น
สมิธทำได้นะเมื่อกี้
ไว้ได้ก่อนส่งตัวให้ได้ก่อน
ได้แล้ว
พี่มองตาแล้วรู้ใจ
ได้นะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รีบไปไหน สมิธบอก
จะรีบไปไหน
โอเคไปไหน9 9โอเค
พี่มองหน้าผมพี่
ช้าช้าช้าอยากรู้มันทำได้ไหม อยากรู้มันทำได้ไหมอยากรู้มันทำได้ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆ
ส่งดีๆก่อน ปล่อยมือ ทำได้
เร็วมากทำเร็วด้วย
สุดยอดสุดยอด
รอบที่3ครับ
เป็นยังไง
ผูกขาและมือไว้ ทั้ง3คน ทำได้รับไปก่อนเลย1ดาว
โอเค
พร้อมนะครับ
มา
เริ่ม
เฮ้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 เอาไป ผมไปก่อนไป
เฮ้ยซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
ทีมนี้เขามีสมาธิมากนะพวกคุณไม่สามารถทำลายสมาธิเขาได้เลย
ซ้ายขวาซ้าย
ทำลายสมาธิเขาได้เลย
ซ้ายขวาซ้ายไปพี่
ตานี้ต้องข้ามกลวยนะครับ
พี่ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
นิ้วซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
โอ้โอ้โอ้ ยังไม่ได้แก้
ไม่สำเร็จนะครับ
ยากไหมอ่ะ
พร้อม
พร้อมครับมา
พร้อมดิ
เก่งมากพร้อมแล้ว
ได้
เริ่ม
ผมจะวนซ้ายไปทางพี่แอร์นะ
ถอยหลังถอยหลัง
แปมแปม
ถอยหลังอ่ะ
อยู่เฉพาะในนี้ กวนสมาธิได้แต่ห้ามโดนตัวนะครับ
เดี๋ยวก้าวซ้ายก่อนนะ
ใครก่อน
พี่แอร์ซ้าย
อย่ามาจับนะครับแอร์ครับอย่ามานะครับ
ระวังระวัง
นิกกี้นะนิกกี้นิกกี้นิกกี้ข้ามไปบ๊อบไป
อ้าวเฮ้ย
นิกกี้ข้ามนิกกี้ข้ามนิกกี้ข้าม
หัวดันหัวดันหัวดัน
อะไรหัวดันอะไรอ่ะ
หัวดันหัวดัน
เราอะนิ้วก้อยไม่แข็งแรงเลย
นิ้วก้อยมึงเป็นอะไรนิ้วก้อยมึงเกี่ยวไม่ได้
ใช้แต่ข้อมือ
โอ้
แหม เราอะมันเก่งนิ้วก้อยอะ
อะไรก็เก่งนิ้วก้อยเนี่ย
ทั้งนิวและนิกกี้นะครับเขาก็ได้ทำ Hall of Fame ของเขาไว้แล้วในรายการของเราเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลย มาครับกับ 50 ถาด พร้อมไหมครับ
พร้อมก็ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
พี่ไม่เป็นไร take time เลย
โอ้ยสวยมากสวยงามสวยงาม
ดีดีดี
เชื่อไหมนิวทำได้
เชื่อ
มีสิทธิ์ทำได้
พลอยเชื่อว่านิวทำได้
เดี๋ยวค่อยข้ามข้ามย่อก่อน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 ย่อ
หนักไหมเพื่อน
หนัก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 อยู่ หนักมากเลยเพื่อน
พี่หยุดก่อนหยุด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 มันเอียงข้างบนโอเคไป
ถอยกลับไหมเอากลับเอาออกสักห้าไหมล่ะ
ข้ามเลยข้าม
เอาไปเลย เพื่อนถอยกลับเดี๋ยวรถให้ไปเร็ว
อีก2 ก้าวพี่อีก2 ก้าว
ก้าวเลย
ขวาขวาซ้ายก็ได้ซ้ายก็ได้
ส้มส้มอันนี้ส้ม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 
เลยเก้า
วิทยาศาสตร์มา
ซ้ายหรือขวาก็ได้ไปเลยไปขวา
โอเค
เกียรตินิยมนะเกียรตินิยมเขาได้เกียรตินิยมในวิทยาศาสตร์การกีฬา
ใช่ใช่อันดับสองอันดับสองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
พี่ขออีกก้าวหนึ่งได้ไหมอย่าเพิ่งข้ามขออีกก้าวหนึ่งอย่าเพิ่งข้ามโอเค
ซ้ายตามได้เลยปึ๊บโอเค ที่เหลือประคองอย่างเดียวที่เหลือประคองอย่างเดียวช้าๆเลยที่เหลือประคองอย่างเดียว
คนเราไม่มีใครสมบูรณ์หรอกพี่มันมีพลาดมีอะไรบ้างธรรมดา
ได้พี่นิวทำได้
ถ้าหล่นเนี่ยคนสงสารเลยเพราะว่าแบบว่ามาไกลแล้วอะ
แฟนคลับ
แต่มันหล่นอะไรเงี้ย
ถ้าทำได้นี่แปลว่าคนจะมาได้
ไม่บอกไปคนละที
และนี่คือสถิติใหม่ของเราคุณนิวทำสำเร็จ50 ถา พร้อมไหม
เดี๋ยวนะ
เพื่อ Hall of Fame นะ ตั้งใจนะ ถ้าพร้อมแล้ว
ค่อยๆนะค่อยๆ
เริ่ม
ค่อยๆเดินดิ มือเดียวนะค่อยๆนะนิกกี้
พร้อมก่อนแล้วค่อยปล่อยมือ พร้อมก่อนแล้วค่อยปล่อยมือถึงจะเริ่มเดิน
ไอ้นิกกี้ช้าๆนิกกี้ช้าๆช้าๆนิกกี้ ช้าๆ
ช้าช้าๆนิกกี้ช้าช้าช้าค่อยเลี้ยง
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เอาให้นิ่งแล้วค่อยเดินเอาให้นิ่งก่อนแล้วค่อยเดิน
นิกกี้ช้า
เอ้ย
ๆ
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยังกล้องมากล้องมากล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
ถ่ายรูปยัง
ข้ามอีกสูง
เอาไว้วางไว้วางไว้
ช้าๆนิกกี้
อย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะ
เอาเข้าขอบโต๊ะกันไหม นิกกี้ช้าๆใจเย็นๆ
ได้แล้วได้แล้ว
เย้ได้รูปแล้ว ได้รูปแล้วมีรูปแล้ว
พวกคุณจะเรียกกี่ถาด
50อะไรนะ Hall of Fame
Hall of Fame คุณ 50
51
เอาไหม
ถ้าผมได้เอารูปมันออกแล้วเป็นรูปผมได้ไหมครับ
เอาดิถ้าคุณได้51คุณก็ได้ขึ้นแทนผมเลย
ขึ้นแทนคุณ
คือเอารูปผมออกไปเลย
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
แมวนิ้วรองใช่ปะอีกก้า
โหตั้งใจมากอะ
ถึงใจนี่ต้องมาอีก
เอาไม่กล้าแกล้งเลย
ไม่เอาหล่นใส่
ระวังนะระวังนะระวังนะ
วางช้าๆเลยไม่ต้องมอง
ตอนนี้ทุกอย่างมันเอ็นไปข้างหน้านะพี่นิวเอากลับมา
โอเค มันเอ็นมาข้างหน้าอีกแล้ว โอเค
ถูกต้องโอเค
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
แล้วสีอะไรมึงมั่นใจแล้วก็ยกสีส้ม
ไปสีส้มสีส้มนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพอโอเคได้
โอเค โอเคอีกนิดนึง
พี่นิวยังก้าวไม่ได้
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
นิดนึงอีกนิดนึงแล้วก็ยกขาสูงๆ อยู่ก่อนโอเคโอเคอะไรยก
สูงสูงเลยนะ สูงนะโอเคไปโอเคไป โอเคไป
ไปเลยไปเส้นชัยอย่างเดียวช้าช้าช้า ไปเลยไปเส้นชัยอย่างเดียวช้าช้าช้า
ช้าช้าได้เลย ช้าช้าได้เลย
ช้าเลย
อุ้ยมือสั่นแล้ว
พี่นิวมันเอ็นไปข้างหน้า
ไอ้นิวเอ็นไปข้างหน้าอีกแล้ว ไอ้นิวเอ็นไปข้างหน้าอีกแล้ว
ประคองไว้ก่อนประคองไว้ก่อน
ค่อยๆหันค่อยๆหันได้แล้ว สุดแล้วถึงแล้วค่อยๆเลยมึงเอานิดเดียวนิดเดียวอย่ามองที่อื่น ขวาขวาขวามึงไม่ต้องมองที่อื่นมึงขวาขวาอีกตอนนี้ตรงโต๊ะแล้วนะ ตอน
ถึงแล้วถึงแล้ว
ค่อยๆเลย
ได้ได้เร็ว
วางช้า
ค่อยๆเลย ค่อยๆเลย
ช้า ช้า
ค่อยๆเลย
เดี๋ยว
โอเคโอเค โอ้ยสุดว่ะทำได้อะ
เก่งมาก
โอ้โห อาจารย์มิก
ครับอาจารย์ผมอาจารย์ผมครับ
โอ้โห
เก่งมากอ่ะ
ตอนนี้นะครับสีน้ำเงินมีอยู่4คะแนน
52 เพื่อขึ้นฮอลเฟม
เอามาเพิ่มนี่เอามาเพิ่ม
พร้อมแล้ว
พี่นิกกี้สู้ๆนะ
ได้ครับ
เริ่ม
เอามันออกมาเอามันออกมา
พี่นิกกี้สู้
เขาจับผ้าถากข้างล่างเป็นมือแบบ
จะไม่มีใครกวนคุณ
ไม่กวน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 
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช้าๆเลย
ได้พี่นิกกี้ได้นี่ยังช้าเลยยังนิ่งมากเลย
ข้าม
สวย
สวยงามสวยงามค่อยๆค่อยๆ
พร้อมแล้วข้ามไปเลยโอเคไปช้าไปช้า โอเคไปช้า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 
ช้า
เอาให้สำเร็จทุกคนเชียร์อยู่
ได้นิกกี้ได้
ทีมน้ำเงินก็เชียร์มา
พี่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ขาซ้ายก่อนขาซ้ายก่อน
ขวาก็ได้ขวาไปขวาไป
สวยสวยสวย
ค่อยๆค่อยๆพร้อมแล้วค่อยข้ามพร้อมแล้วค่อยข้าม
ช้าช้านะช้าช้านะ
ยังได้อยู่พี่
ช้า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 
นิดเดียวเพื่อน เฮ้ยไม่โชว์หมุนเหรอ ไม่ก้าวเดียวโชว์หมุนด้วยอ่ะเฮ้ยมึงแน่นอนเลยว่ะไม่ได้โชว์ไม่โชว์หมุนเลย
ไม่ได้โชว์หน้ามึง
เกมนี้พูดตรงๆเลยครับต้องยกนิ้วให้กับนิวเขาจริงๆเพราะร้านสุกี้ร้านไหนนะพนักงานขาดผมบอกเลยจ้างนิว ชัยพลไปเก็บโต๊ะได้แล้ววันนี้นะครับหมดเวลาลงซะแล้วครับผมกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ 10:55 น.ทางช่อง 3 HD ส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ และเราก็ยังอยู่กับเกมสนุกๆนะครับผมฉายเดี่ยวเหมือนเดิมครับอันนี้เรียกว่าเพิ่มความมึนเข้าไปอีกนะครับกับเกมที่ชื่อว่าหัวหมุน เวลาเราเหวี่ยงนะครับมันก็คือจะเป็นการเหวี่ยงงี้เห็นไหม เราก็แค่เหวี่ยงให้เห็นลูกแล้วเราก็ซัดแค่นั้นเอง